สวัสดีค่ะเด็กๆเ,เป็นยังไงกันบ้างคะตื่นกันหรือ,อยังเอ่ยมาค่ะเด็กๆมามาขยับร่างกายกับครูเอ็มค่ะ Shoulder knees and toast, knees and toes, and eyes and ears and mountain head and shoulder knees and toast.